สวัสดีครับ ผมอ้วนไร่อ้อย เป็นชาวไร่เขตหนึ่งที่เบียคอนบุรีครับ ผมได้ทดลองใช้ปุ๋ยของบาก้า คอมแพค สูตร ยี่สิบสี่แปดเจ็ด บวกกับลีออน ผสมลีออนสองถุงกับบาก้าหนึ่งถุงปลูกก่อนปลูกฮะ ผสมตอนปลูก ปีที่ผ่านมาปลูกไป สิบเอ็ด ไร่ ได้ผลผลิตประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตันฮะ ปีนี้เลยปลูกใหม่อีกประมาณร้อยไร่ฮะ ใช้บาก้าผลลัพธ์ออกมาก็ถือว่าอ้อยเขียวทนนานครับ ครับ แต่กอดี ลำใหญ่ ผลผลิตก็สูงก็เชิญชวนชาวไร่ที่ไม่กล้าทดลองก็มาทดลองปลูกใหม่ฮะ ลองดูครับ รับรองการันตีว่า สมบูรณ์แบบครับ
ครับผมนายอภิชัยสมสมัย เป็นชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดสว่านพญาไร่ อภิชัย สองพันสิบเก้า ครับ ก็ได้ทดลองใช้ปุ๋ยของบาก้าปีที่แล้ว สามร้อย ลูก ก็เท่าที่ใส่ไปก็เขียว เขียวทน เขียวนาน ทำให้มันแบบเหมือนเหมือนเขียวไปได้ได้นานกว่าปกติอะ ครับ ก็รู้สึกว่าแตกกอเพิ่มน้ำหนักดี ก็ผลผลิตก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ตันต่อไร่อะครับ ปีนี้ลงตั้งแต่ช่วงต้นต้นปีก็ลงไว้ หกร้อย ลูกครับ ปีนี้น่าจะได้ใช้เต็มที่ครับ เพราะว่าเห็นผลตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ฝากเรื่องปุ๋ยบาก้าด้วยครับ เพราะว่าอย่างเราจะมาใส่ในอ้อยที่ว่ากำลังปลูกเนี่ย ก็ช่วยให้เขาเขียวได้นาน แต่กอดี แล้วก็ในอ้อยตอ ถ้าเราเป็นแปลงที่ผมลองใส่แปลงที่โทรมๆอ่ะเขาฟื้นตัวเร็วมาก แล้วก็เขียวได้นานมากครับ ทำให้อ้อยดีขึ้นเยอะ
ชื่อ บัวลอยขีดสำโรงค่ะ เขตห้า ปักธงชัยค่ะ ทดลองใช้ปุ๋ยบาก้า มันเขียว ทนเขียวนานค่ะ แต่กอดีมากค่ะ ก็เลยขยายต่อไปอีกสามสิบกว่าไร่ แต่พื้นที่ตรงนี้สามไร่ค่ะที่ใช้ค่ะ ผลผลิตประมาณสิบห้าสิบหกตันอยู่จ้ะ ปุ๋ยบาก้าฉันใช้จริง อ้อยแตกกอดีลำใหญ่เขียวทนเขียวนาน ได้ผลผลิตสูงค่ะ
ผมนายแมนนวมกระโทกนะครับ ชาวไร่เขตหกนะครับ ครับผม ทดลองใช้ปุ๋ยบาก้า ทดลองใช้ไปห้าสิบลูกครับ ปีที่แล้วใช้ไปห้าสิบลูกครับ ปีนี้ก็เพิ่มเพิ่มสั่งเพิ่มอีกสองร้อยลูก ครับ ที่ใส่ปุ๋ยบาก้าก็มันก็เห็นผลดีนะครับ จำนวนตันก็ได้เยอะ ครับได้ได้เยอะขึ้นไปเขียวตลอดพอโดนฝนเมื่อไรก็เขียวเลย ครับโดนฝนเขียวนานครับเขียวจนกระทั่งตัดเลย ผลผลิตก็สิบห้าตันครับ ครับผม ครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไร่ทุกทุกทุกเขตนะครับให้มาพิจารณาดูนะครับผมใช้แล้วได้ผลจริงๆครับผม ครับ
ครับ ผมนายเมียนชื่นมะเริง เขตสามอำเภอหนองกี่ ปีที่แล้วผมใช้สี่สิบลูก ปีนี้คิดว่าจะใช้ห้าสิบลูก ครับผลลัพธ์ออกมา การใช้ปุ๋ย ของบาก้า ดีมากครับ เขียว ทน แต่กอดีลำใหญ่ นะครับ แนะนำ ชาวไร่ ของเขตสามของเราใช้หลายคนแล้วครับ ตอนนี้ก็หลายท่าน จากลำเล็กๆก็เป็นลำใหญ่แล้วเขียวทนเขียวนาน นะครับ ผลผลิตได้ดีมากครับ ปีที่แล้วผม สิบไร่ได้ร้อยห้าสิบกว่าตันอ้อยตอนะครับ ถ้าคนไหนอ้อยยอดก็คงจะดีกว่าอ้อยตอหน่อยนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม ผมนายสมนึกบุญชัยศิริครับผม ชาวไร่ เค บี เอส เขตสอง อำเภอเสิงสางครับผม วันนี้ก็อยากจะมา แนะนำปุ๋ย บาก้าครับ ปีที่แล้วเนี่ยห้าสิบลูก ที่นี่ผม ตอนนั้นที่ทดลองไปก็เอาไปใส่กับเครื่องฝังปุ๋ย เครื่องฝังปุ๋ย เอ๊ะ เราก็สังเกตดูว่า เราใส่ไปแล้วเนี่ย ทำไมมันเขียวนานจัง ครับ มันเขียวนานดี แล้วก็ เราก็เลยว่า เอ๊ะ ปีนี้ล่ะ เราเห็นผลว่ามันเขียวนานดี เราก็เลยสั่ง ก็ปีนี้ตั้งแต่ ปลายฝนที่ผ่านมาเนี่ย เราก็สั่งเพิ่มไปร้อยห้าสิบลูกครับผม ก็ แปลงนี้ทั้งแปลงครับ ปกติเนี่ยแต่ก่อน ผมจะใช้ขี้ไก่รองพื้น แต่ปีนี้ผมลอง ผมลองเพราะผมเห็นผลตั้งแต่ปีที่แล้วว่าปุ๋ยอะ บากาที่ผมสั่งมาห้าสิบลูก เอ๊ะ มันเขียวนาน ปีนี้แปลงนี้ผมไม่ได้ใส่ขี้ไก่เลย ผมใช้เฉพาะปุ๋ยบาก้ารองพื้นไปกับตู้ปลูก ครับ นี่ครับผล ผลที่ออกมาก็นี่แหละครับ เป็นผลงานของปุ๋ยบาก้าครับ เขียว เขียวดีเขียวนาน ก็อยากจะเชิญชวนครับพี่น้องเกษตรกรลองมาเปิดใจใช้ปุ๋ยบาก้า เพื่อเป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรเกษตรกรชาวไร่ เอ พี เอส เราครับผม แต่ก็นี่ครับปุ๋ยบาก้าคอมเพล็กซ์ครับใช้แล้วใช้ดี
ปุ๋ยบาก้าผมใช้จริงครับ อ้อยแตกกอดี
ลำใหญ่เขียวทนเขียวนาน
ผลผลิตสูงครับ
ผมก็คงจะใช้ต่อไปอีกครับ ครับขอบคุณมากครับ